บันเทิงบรรลัยไม่ไล่ไม่เลิกนะ FC เป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ขอให้พูดง่ายๆนะขอให้ เริ่มเถอะนะครับ แล้วจะหยุดกันไม่อยู่ สวัสดีครับแอดนะครับคุณโยนะครับคุณโยโย่นะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับจิตแจ่มใสนะครับโอ้นะครับจิตแจ่มใสเลยทีเดียว <laughs> ฟาดสิครับนะ นี่แหละเขาเรียกว่าอาวุธทันกันถ้าเป็นแบบนี้นะ จะสูสีมาก ต่างคนต่างไม่ยอม นะต่างคนต่าง พูดง่ายๆว่างัดไม้เด็ดขึ้นมานะ ฟาดสิครับจะเหลืออะไรรออะไรอยู่ ใช่ไหม รออะไรอยู่ล่ะใช่ไหมล่ะ FC <laughs> นะ เจ๊เต่างอยนะครับกับแม่นอกไส้โอ้โหนะครับ FC นะโอ้นี่แหละเขาเรียกว่าสมศักดิ์ศรี ใช่ไหม สมศักดิ์ศรี ไม่ต้องกลัวนะครับ ฟาดมาฟาดกลับไม่โกงโอ้โห ใช่ไหม ถ้า พูดง่ายๆว่าอาวุธพอๆกันเนี่ยไม่มีคำว่านะครับ ใช่ฟาดให้มันยับไปข้างหนึ่งเราเชียร์ <laughs> เราเชียร์นะ FC นะ บันเทิงงานนี้ใช่ไหมบันเทิงอยู่แล้วครับเราก็บันเทิงแล้วดูแบบความบันเทิงแล้วกันนะครับดูแบบความบันเทิง ซัดกันให้เต็มที่ไปเลยคือปล่อยอาวุธให้มันหนักๆไปเลย เขาเรียกว่า มวย super fight นะถ้าเป็นมวยก็ต้องเป็น super fight งานนี้ นะ ต่างคนต่างพูดง่ายๆระดับ แชมป์นะครับระดับภาคการทั้งนั้น นะ หลายสถาบันนะครับเป็นแชมป์ก็หลายสถาบันทีเดียว ได้มาเจอกันโอ้โหเป็นยังไงบันเทิงสิครับ ฮะ ได้มาเจอกันบันเทิงแน่นะครับ FC นะโอ้โหนะครับแล้วเจ๊เขาก็จะธรรมดาที่ไหนถูกไหม เขาก็ บอกกลัวไผในสารบบอยู่แล้วบันเทิงไหมสุดยอด <laughs> แล้วก็เจอกับแม่นอกไส้นี่ก็โอ้โหสุดยอดแล้วนะครับ FC เอสบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆแต่คู่นี้นี่ ไม่ชั่งน้ำหนักแล้วคือไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่ นะ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันเท่าไหร่ เราจะดูรอดูใช่ไหม ใช่ครับผมฟาดกันให้เลอะ บันเทิงกันไปเลย ถูกต้องครับ บันเทิงแน่นอนนะครับนะ คือฟาดมาฟาดกลับนะไม่มียั้ง เอาเต็มที่นะครับ สวัสดีครับผม เพราะว่าอาวุธทันกันด้วยนะครับนะ อาวุธทันกันทุกดอก ไม่ว่าจะเป็นศอกเข่าหมัดนะครับ ทุกสถานการณ์พูดอย่างง่าย นะ สวัสดีแอนแดงนะครับงานนี้มี กรรมการไหมนะครับ กดไลค์ให้แล้วใช่ครับผมก็นั่นแหละเราก็จะดูไงเราก็จะลุ้นไปด้วยกันไงว่ามันจะเป็นยังไง รอบข้างจะพินาศกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ต่างคนต่างพูดง่ายๆว่าไม่ยอมกัน ใช่ไหม แล้วพูดง่ายๆพวกนี้เขาจะไม่มีขึ้นตรงกับใครอยู่แล้วคือพูดว่าการสั่งงานเนี่ยนะครับสั่งการอะไรต่างๆเนี่ยสั่งกันไม่ได้อยู่แล้ว FC สั่งกันไม่ได้ ต่างคนต่าง พูดง่ายๆนะครับ ดูโฆษณาให้อยู่ครับขอบคุณมากครับผมนะครับต่างคนต่างลุ้นต่างคนต่างสู้แหละตอนนี้ โอ้โหนะครับ คู่นี้สมกันยิ่งนัก <laughs> เหมาะสมกันจริงๆคู่นี้นะเหมาะสมนะแอดว่านะมวยถูกคู่ถูกต้องครับมวยถูกคู่เหมาะสม เหมาะสมมาก ไม่ว่าจะเป็นการสู้ทุกรูปแบบ นะสะเทินน้ำสะเทินบก FC กดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับสะเทินน้ำสะเทินได้ทุกสถานที่ทุกเวทีว่างั้นเถอะ อ่อนจันทร์นะครับสวัสดีครับผม ได้ทุกสถานที่ ไม่ว่าที่ไหน <laughs> โอ้โหมาบันเจอมาไม่คิดว่าจะเจอกันนะครับนะ ถึงจะอยู่ค่ายเดียวกันนะ FC ก็ไม่ใช่ปัญหา สู้กันสมศักดิ์ศรี ไม่มีการออมมือกัน ไม่มีนะครับสู้กันสมศักดิ์ศรีมากนี่แหละจัดเข้าไป นะเอาที่เต็มที่ไปเลยเอาแบบสุดฝีมือไปเลยไม่มียอมใครไม่มีอ่อนข้อให้ใครทั้งนั้น ซัดกันให้ พูดง่ายๆว่านี่แหละ เรียกคนดูได้ดียิ่งนัก ไปดูข่าวมาเรื่องอะไรครับ ยูโย120 ปีเหรอ ไม่ได้เกี่ยงน้ำหนัก ไม่ต้องถามเรื่องว่าอายุหรือว่าน้ำหนักไม่เกี่ยงนะครับ เขาเรียกว่าฟรีสไตล์ <laughs> นะ เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมานี่จะฟรีสไตล์หมดนะครับไม่สนใจนะครับ หยาบคายมากหยาบคายก็คือทั้งคู่ เรื่องโชว์ผลงานเรื่องอะไรต่างๆเรื่องความว่าคำพูดหรืออะไรเนี่ย ไม่มีคำว่าด้อย ไม่มีคำว่าด้อยกว่ากัน <laughs> ก็รู้อยู่แล้วนี่นะ ถามว่าด้อยไม่มีคำว่าด้อยไม่มีคำว่า ผ่อนผันอ่อนโอนผ่อนผันนี่เขาก็ คือศีลเสมอกันนะ FC สั้นๆนะครับศีลเสมอกันเขาคุยได้ตลอดเขาว่าได้เลยนะ เป็นตัวประกันเหรอ รอดปลอดภัยมาถึงไทยแล้วอ๋อนะครับผม ใครด่ากับใครคะใช่ไหมเอ้าเจ๊ไง นะ เจ๊ไงไม่รู้จักเจ๊เหรอ จะเข้าจะออกต้องบอกเจ๊นะครับแล้วก็ฟาดกับแม่นอกไส้อย่างเงี้ยโอ้โหเป็นไง สะทมสะเทือนกันทีเดียว สะเทือนมากงานนี้ก็คือศีลพอๆกันนะครับ ใช่ไหมด่าเก่งมากกว่าแต่ก็ไม่รู้ล่ะขานั้นยอมที่ไหนล่ะ มันเสียศักดิ์ศรีถ้ายอมมาพูดง่ายๆอ่ะ <laughs> ศักดิ์ศรีนะอย่าลืมนะครับ FC นะคำว่าศักดิ์ศรีเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะยอมไม่ได้นะครับ ฆ่าได้แต่หยามไม่ได้บอกแค่นี้ดีกว่านะ นะ ฆ่ากันได้นะแต่ห้ามหยามกันโอ้โหไม่ได้มันเสียศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นนี่ ไม่มีคำว่ายอมกันงานนี้นี่สปอนเซอร์ต้องเข้ารัวๆแล้วล่ะ สปอนเซอร์นี่วิ่งเข้าหาเลยครับ มานานนี่อย่างเพิ่งมานี่แหละนะครับ10 กว่านาทีได้ พอกัน พอมาถึงไทยได้เงินชดเชย600,000นะ คนละ 30,000 ต่อเดือนแหละ ถึง80 ปีสบายไปเลยนะโอ้นะครับผม เราไม่เคยดูเลยใช่ไหม เจ้าแม่ แม่นอกไส้แหละ โอ้โหอันนี้แหละบอกได้เลยว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ที่สุดแล้วเป็นมวยที่หาชมยากมาก <laughs> อาวุธออกทันกันนะ ไม่ได้ด้อยกว่ากันนะครับ อันนี้แหละถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเขาเรียกว่าถ้าเป็นมวยก็ super fight นะ super fight แน่นอน นั้นพูดได้เลยคือ super fight แน่นอนงานนี้ นี่แหละต้องจัดแล้วนะครับ งานนี้อาจจะต้องมีพูดง่ายๆว่าต้องมีการอัดฉีดกันซะแล้ว อากาศสดใสใช่ครับผมนะครับเมื่อวาน ดูแทบไม่ทันเลยใช่ไหม หลายช่องใช่ไหมโอ้นะครับผม นี่แหละ FC นะครับ ชัดเจนมากที่สุดแล้ว FC งานนี้นะครับโอ้โหนะครับแอดก็เพิ่งเห็นว่าโอ้โหนี่เขาฟาดกันขนาดนี้ใช่เหรอไม่มีคำว่ายอมมา นี่แหละนะครับก็ ว่ากันไปนะครับ FC เนาะ เราก็จะดูผลงานนะครับคู่นี้ ใครชนะจะไปชิงกับใครหรือยังไงนะครับก็ลุ้นกันต่อไป <laughs> นะอยากจะให้แบบว่า ถ้าใครแพ้ก็อาจจะมีการแก้มืออีกก็ได้ แอดอยากไปบ้างไหมทำงานประเทศนอก ไม่อยากไป นะมี FC ชวนไปอยู่นะ FC นะมี FC ชวนไปนะแต่แอดก็ไม่อยากไปอ่ะ รวยไปเลยใช่ไหม บอกถ้ายอม นอกไส้ นะบ่ยั่น <laughs> ใช่ไหม วิรุธ มันแน่นอนอยู่แล้วคำว่าบ่ยั่นมันบ่ยั่นไผทั้งนั้นนะครับบอกได้เลยว่า คู่นี้นี่มันเป็นอะไรที่สมศักดิ์ศรีเป็นอย่างยิ่ง ฟาดกันไม่มียั้งนะครับ ไม่มีออมถือว่าอยู่ค่ายเดียวกันเนี่ยนะ เป็นค่ายเดียวกันนี่จะไม่ใช่จะยอมกันไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ คำว่ายอมกันไม่มีนะครับ นะถึงจะอยู่ค่ายเดียวกันหรือนะ สังกัดเดียวกันนี่ไม่ได้นะครับมันเป็นศักดิ์ศรีไง FC <laughs> เป็นศักดิ์ศรี ใช่ไหมกกอกมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ FC ถ้าเรื่องอื่นก็คงไม่มีอะไรหรอกนะครับ เรื่องคดีก็ยังอยู่นะครับ ตามขบวนการไปนะ ใช่ครับผมมันก็แซะอยู่แล้วนะเรื่องนั้นนะเรื่องสื่อใหญ่มาลง มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละนะครับ พูดว่าอันนี้ไม่ควรพูดอันนู้นไม่ควรพูดนะ ใช่ไหม มันก็พูดไปเพราะอะไรก็มันไม่ได้เป็นคนถูกสัมภาษณ์ไง การสัมภาษณ์มันไม่เกี่ยวกับมันทั้งนั้นนะ แต่กล้วยไงเหรอ งานนี้ สบู่น่าจะขายดีนะ <laughs> ใช่ครับผมนะน่าจะขายดีนะงานนี้นะบอกได้เลย งานนี้น่าจะขายดี เอ๊ะมันทำไมเนี่ยฮะ นั่งอยู่เฉยๆก็ได้นะ ใช่ไหม เรื่องอะไรเหรอนะครับ มาขยายให้ฟังอีกแล้วใช่ไหม ก็มันเป็นอะไรนะครับนะ แมวมาสินะครับมันมากวนอยู่นี่แหละ นี่แหละ FC นะครับก็ลุ้นกันต่อไปแหละนะครับวันนี้ เรื่องราวมันเป็นอะไรยังไงนะครับแต่วันนี้ช่างใหญ่เขาไปวังเยี่ยมนะก็จะมีไอ้ สื่อนอกนะครับสื่อหลักนะครับสื่อใหญ่นะครับก็ตามไปถ่ายทำที่นู่นเลยนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องนั้นเนาะ เรื่องคนที่จะเอาไปนะครับ ไปอุดรค่ะนะครับ อันไหนเราไปอุดรเนี่ย อยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย คุณชัยณรงค์นะครับสวัสดีครับผมนะครับก็ทักทายกันสวัสดีนะ FC ทุกท่านด้วยนะครับผมนี่แหละ FC นะ ดูเอาเองแล้วกันนะครับงานนี้ แล้วก็ แอดก็ไปดูมันมาเหมือนกันแหละที่ว่าเรื่องการให้สัมภาษณ์นะครับ มันบอกว่า มันต้องให้สัมภาษณ์แบบไหนยังไงนะครับ นะ แล้วถามว่านะครับ เราจะต้องทำตามมันไหมถามว่าอย่างนี้ก่อนนะต้องทำตาม คนพวกนี้ไหมไม่มีแล้วเราไปทำตามมันทำไม อะไรนะเสือสองคนนะ ไม่ใช่ลุงอ๋อนะครับผม เหยียบให้เต็มระบบ <laughs> เลยล่ะ ใช่ครับผมนะครับเชียร์ทั้งคู่เลยใช่ไหมนั่นแหละ FC นะครับมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่า เขาไม่ได้ใช่ฝั่งเราไง ถูกไหมเขาไม่ใช่ฝั่งเราเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วเป็นฝั่งที่เรานะ ที่เราไม่ชอบอยู่แล้ว เราก็ต้องพูดเต็มที่เขาต้องเชียร์ให้เขาเต็มที่เลยนะครับ รู้อยู่นะครับรู้สิ ฝั่งพม่าเขาประท้วงมันก็เรื่องของเขาไง FC ถูกไหม เขาเอาพูดง่ายๆอ่ะ ประเทศตัวเอง เอาง่ายๆนะ FC เรื่องนี้นะแอดบอกได้เลยว่าประเทศตัวเอง ถ้าดูแลประเทศตัวเองไม่ได้ หาเลี้ยงประเทศตัวเองไม่ได้ขาด ประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ย ก็จะตายเหรอเอาถามหน่อยนะครับ คือถ้าขาดประเทศไทยแล้วตายเหรอมีไหม ไม่มี ไม่ตายหรอกนะครับ นะ เอาจริง ๆ คนเราเนี่ยยืมจมูกเขาหายใจอะถูกไหม ถ้าจมูกเขาไม่ทำงานเนี่ย ก็หายใจไม่ออกเหรอ?